โรงเรียนอนุบาลในจังหวัดพัทลุงออกมายอมรับผิดนะคะกรณีที่ไม่นำตัวเด็กชายวัยสามขวบส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนหลังจากที่ล้มศีรษะฟาดพื้นจนทำให้เด็กเกิดอาการช็อกค่ะ กรณีที่ผู้ปกครองขอความเป็นธรรมลูกชายสามขวบล้มศีรษะฟาดพื้นศีรษะบวมครูไม่นำส่งโรงพยาบาลและให้ทาน้ำมันเขียวเท่านั้นจนผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงจึงถึงเวลาเลิกเรียนเด็กต้องทนความเจ็บปวดนานนะคะจนกระทั่งผู้ปกครองมารับตอนเย็นจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลทำให้เด็กเกิดอาการช็อกหมดสติแพทย์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจล่าสุดนางอุบลสงเนียมผอ.โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กจังหวัดพัทลุงระบุค่ะว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ยอมรับว่าทางโรงเรียนมีความผิดพลาดโดยทราบเรื่องจากครูพี่เลี้ยงในช่วงเย็นและสังเกตอาการเด็กยังเล่นกับเพื่อนได้ตามปกติจึงไม่ได้แจ้งผู้ปกครองหลังทราบเรื่องผู้ปกครองนำเด็กไปตรวจเอ็กซเรย์สมองที่โรงพยาบาลพัทลุงระหว่างรับการรักษาเด็กเกิดอาการช็อกซึ่งเด็กมีอาการไข้อยู่แล้วและมีประวัติโรคประจำตัวคืออาการชักเกร็งซึ่งแพทย์รักษาจนพ้นขีดอันตรายขณะที่ผู้ปกครองยืนยันจะเอาเรื่องทางโรงเรียนให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างในการดูแลเด็กของโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ทางด้านผู้ปกครองอีกรายระบุค่ะว่าลูกสาวเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้แต่ต้องขอย้ายออกเพราะปัญหาความสะอาดรวมทั้งให้เด็กอนุบาลทั้งชายและหญิงอาบน้ำรวมกันทำให้ดูแล้วไม่เหมาะสมค่ะ ภรรยาหลวงพร้อมกับทนายความเข้าให้ปากคำกับตำรวจยืนยันว่าจะเอาเรื่องสามีที่แต่งงานซ้อนในจังหวัดชัยนาทส่วนทางด้านตำรวจเตรียมลงโทษทางวินัยถ้าหากสอบแล้วพบว่าผิดจริงค่ะ ภรรยาหลวงและแม่สามีพร้อมด้วยทนายความนำหลักฐานเข้าให้ปากคำที่สภ.เมืองชัยนาทเพื่อดำเนินการทางวินัยกับสามีซึ่งเป็นตำรวจกรณีจัดแต่งงานซ้อนกับหญิงอื่นทั้งที่มีทะเบียนสมรสถูกต้องนายอนุสรณ์อสุรพงษ์ทนายความบอกนะคะว่าเบื้องต้นทางภรรยาหลวงและสามียังไม่ได้ติดต่อหรือนัดหมายเจอกันตั้งแต่วันเกิดเรื่องทางครอบครัวก็ยังไม่ได้พูดคุยกันส่วนเรื่องฟ้องร้องกับเจ้าสาวขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลซึ่งกำหนดนัดหมายในเดือนเมษายนโดยภรรยาหลวงยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดเบื้องต้นฟ้องร้องค่าเสียหาย สามแสน บาท พันตำรวจโทสมปองนินสนธิรองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองชัยนาทระบุค่ะว่าเตรียมลงโทษตำรวจหนุ่มคนดังกล่าวถ้าหากพบว่ากระทำผิดจริงจะถูกลงโทษทางวินัยซึ่งมีการกำหนดบทลงโทษเอาไว้แล้วค่ะ กรณีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีลางานกลับบ้านที่ภูเก็ตแต่กลับพบสถานบันเทิงเปิดเพลงเสียงดังนะคะจนถึงตีสี่ครึ่งก็ยังไม่ปิดให้บริการจนมีการแชร์ลงไปในโลกออนไลน์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตสั่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ พลตำรวจตรีอุทัยกวินเดชาธรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะว่าลาพักผ่อนกลับบ้านภูเก็ตพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ากลับเพชรบุรีนอนฟังเพลงตั้งแต่ตีสองมาถึงตีสี่ครึ่งก็ยังไม่หยุดจึงขี่จักรยานลูกไปถ่ายคลิปกับโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งสงสัยคราวหน้ากลับบ้านเอากำลังมาด้วยดีกว่าเปิดเพลงส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านไม่เกรงใจใครเป็นความผิดซึ่งหน้าจะได้จับเจ้าของยันผู้สนับสนุนให้ดู ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเปิดใจกับทีมข่าว แฟลชนิวส์ ค่ะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นร้านที่เพิ่งจะเปิดใหม่แต่เสียงดนตรีดังมากจนนอนไม่หลับจึงต้องปั่นจักรยานไปถ่ายคลิปโดยขณะถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ในร้านได้ออกมาพูดคุยด้วยซึ่งตนไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นใครพร้อมกับตักเตือนไปทั้งนี้ตนเข้าใจภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองแต่ต้องหาจุดสมดุลไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ทางด้านพันตำรวจเอกธีรวัฒน์เลี่ยมสุวรรณผู้กำกับสภ.เมืองภูเก็ตได้นำกำลังเข้าตรวจสอบสถานบันเทิงดังกล่าวพบว่าฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดภูเก็ตเรื่องมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า และเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขายหรือให้บริการสินค้าบารากุขณะที่พลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตยืนยันได้กวดขันจับกุมกลุ่มสถานประกอบการที่เปิดให้บริการลักษณะนี้มาโดยตลอดพร้อมกับขอบคุณพลตำรวจตรีอุทัยผู้โพสต์ที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะพร้อมจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายในสามวันถ้าหากพบเป็นความบกพร่องของผู้ใดจะพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ ส่วนที่จังหวัดชลบุรีก็มีกรณีที่หญิงสาวออกมาโพสต์คลิปเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังรบกวนแต่พอไปเตือนให้ลดเสียงลงกลับถูกต่อว่ามาแบบนี้ค่ะ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์คลิปญาติซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่บ้านในจังหวัดชลบุรีมีเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังค่ะพอไปเตือนกลับถูกตะโกนด่าและเปิดเพลงดังกว่าเดิมไปแจ้งความพอตำรวจมาก็จะลดเสียงหรือว่าปิดเสียงและพอตำรวจกลับก็กลับมาเปิดเพลงเสียงดังอีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถูกเพื่อนบ้านมาต่อว่าถึงหน้าบ้านโดยหญิงอายุ สี่สิบสอง ปีเจ้าของบ้านระบุว่าอาศัยอยู่ที่บ้านนี้มา สิบสอง ปีแล้วนะคะเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังทุกวันจนทนไม่ไหวเพื่อนบ้านที่เคยอาศัยอยู่รอบๆย้ายหนีไปเกือบหมดแล้วแต่พอไปเตือนก็ถูกข่มขู่จึงอยากให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล ในขณะที่ชายอายุ สี่สิบ ปีเพื่อนบ้านคู่กรณีเปิดเพลงดังยอมรับว่าเป็นคนในคลิปที่ตะโกนโวยวายหน้าบ้านพร้อมยืนยันเปิดเพลงจากลำโพงบลูทูธไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังส่วนเพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าบ้านอยู่ติดกับบ้านชายคู่กรณีไม่ได้เปิดเพลงทั้งวันและไม่ได้เปิดเสียงดังเช่นเดียวกับกรรมการหมู่บ้านค่ะที่บอกว่าเคยไปตรวจสอบมาแล้วก็ไม่พบว่าเสียงดังมากค่ะ เกิดเหตุไฟไหม้ป่าหญ้าใกล้ๆกับสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะเพลิงได้ลุกลามจนทำให้รถของกลางที่จอดอยู่ในบริเวณโรงพักเสียหายถึงห้าคันค่ะ นี่เป็นภาพความเสียหายของรถเก๋งและรถกระบะของกลางที่สภ.คลองหลวงจอดเก็บรักษาไว้เสียหายจำนวนห้าคันเจ้าหน้าที่ได้ประสานรถดับเพลิงอบต.คลองสี่และรถของบรรเทาสาธารณภัยวิษณุปทุมธานีเข้าดับไฟซึ่งเหตุดังกล่าวเกิดจากเพลิงไหม้ป่าหญ้าบริเวณถนนเลียบคลอง แอล สามสิบสี่ ตำบลคลองสี่ที่อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจสภ.คลองหลวงและได้ลุกลามไหม้รถของกลางที่จอดติดกันจำนวนหลายคันใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงควบคุมเพลิงไว้ได้ตรวจสอบพบว่ารถเก๋งเสียหายสามคันรถกระบะสองคัน จากการสอบถามคนดูแลสถานที่เก็บของกลางบอกนะคะว่าเห็นว่าไฟไหม้ป่าหญ้าอยู่ด้านนอกยังไม่ลามเข้ามาด้านในจากนั้นไม่นานไฟได้ลามเข้ามาไหม้รถที่จอดอยู่ด้านในตัวเองพยายามเอาถังดับเพลิงเคมีมาดับแล้วแต่ไฟก็ลุกเร็วมากจึงแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้เข้ามาช่วยเหลือ ทางด้านพันตำรวจโทวีรวัฒน์นิยมทรัพย์สารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงเข้าตรวจสอบพร้อมเก็บหลักฐานว่ามีคนมาจุดป่าหญ้าและลามเข้ามาไหม้รถของกลางหรือไม่และจะได้นำตัวคนดูแลสถานที่เก็บของกลางไปสอบสวนอีกครั้งค่ะ ส่วนที่พัทยาก็มีเหตุการณ์คนไข้เมาอาละวาดแล้วก็ทำลายข้าวของในโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นนี้กันค่ะ